Attack on Titan นะครับ มีคนบอกว่าเล่นยากบอกเลยเกมนี้ไม่ยากแล้วสนุกมากๆเลยนะฮะ ต้องไปดูอนิเมะผมบอกก่อนเลยใครก่อนเล่นไปดูก่อนนะฮะ จบละตอนนี้มันมีอยู่สี่ตอนสี่ภาค โอเค ในเกม พูดถึงในเกมนะครับ มันจะมีอยู่หลายโหมด แต่โหมดที่เล่นหลักก็คือ Attack Mode ก็คือจะเล่นตามเนื้อเรื่องตาม story หลักเลยนะครับ Expedition มันจะเล่นตามเรื่องแยกของแต่ละคนนะฮะ เกมนี้มันแปลกอย่างนะ ตอนโหมดแรกกับโหมดฝึกซ้อมมายาก เล่นจริงอย่างง่ายเลยครับ ผมว่าที่เพื่อนๆบอกว่ามันเล่นยาก เดี๋ยวผมข้ามไปเลย เล่นยากก็คือโหมดซ้อมเนี่ยครับ โหมดแรกนี่ไม่มีอะไรฮะ ก็จะเป็นการซ้อมการเคลื่อนไหวนะฮะ ก็ใช้ปุ่ม L analog นะฮะ L L เนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ครับซ้ายขวาอะไรปกตินะ สี่เหลี่ยมนี่คือจะยิงตะขอ ยิงแล้วก็พุ่งตัวอ่ายิงอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใช้ L ร่วมกับสี่เหลี่ยมได้นะครับ ก็คือพุ่งแล้วก็เปลี่ยนทิศทางแล้วก็พุ่งไปในอากาศเปลี่ยนทิศทางไปได้เรื่อยๆเลยครับ ส่วน X เนี่ยใช้ boost ก็คือใช้แก๊สที่เป็นแถบสีฟ้าๆเห็นไหมครับ นั่นแหละ โอเค ไอ้โหมดเคลื่อนที่ไม่มีอะไรมากครับ สามารถยิงตะขอ แล้วก็กดพุ่งไปพร้อมกันพร้อมกับเรื่องทิศทางได้ผมว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาเนาะได้อยู่แล้วครับ เล่นเกมกันมาขนาดนี้ ถ้าแค่นี้ไม่ได้นี่จบเลยครับ ไอ้โหมดที่จะงงคือโหมดโหมดฝึกซ้อม ฝึกซ้อมต่อสู้นะฮะ แต่เวลาเล่นจริงฮะแต่โหมดฝึกซ้อมจะงงเล็กน้อย ใครไม่งงแต่ผมงงนะ แล้วผม เชื่อว่าที่เพื่อนๆบอกว่าเล่นยาก ก็คืองงตรงนี้แหละครับ โหมดเนี้ยเดี๋ยวผมทำปุ่มไว้ให้ดูเลยนะครับ มันต้องกดตามนี้ ไอ้ที่ยื่นมาข้างหน้าเนี่ยก็คือต้องใช้เป็นหลักนะครับ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ปุ่มที่มันถอยไปหน่อยคือเป็น option ตัวเลือกจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ปรับใช้ตามสถานการณ์ หลักๆ ต้องกด อาร์ หนึ่ง เห็นไหมครับ ให้บอก อาร์ หนึ่ง คือเข้าโหมดต่อสู้ ไม่งั้นมันจะยิงไปต้นไม้ฮะพอเรากด อาร์ หนึ่ง ปุ๊บมันจะไปล็อกที่ไททันจากนั้นก็กดสี่เหลี่ยมเพื่อยิงตะขอ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกเลย L ก็สามารถล่อนหาทิศทางได้นะครับ คือดึงโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับ ทำตามที่มันบอกแหละครับ แล้วก็โจมตีมีแค่นั้นเองนะครับ แต่ที่มันจะงงๆเพราะว่าพอเรา มันเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนโหมดต่อสู้ได้ ยิงฮุกได้เคลื่อนที่ได้ มันด่านต่อไปมันให้เราทำซ้ำแต่ทำซ้ำมาอีกเพิ่มอีกหนึ่งข้อครับ ก็คือมันจะให้เราทำแบบทบทวนนะครับ เข้าโหมดต่อสู้ ยิงตะขอเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็มีสลับเป้าหมายอย่างเงี้ยครับ คือมันต้องให้เริ่มทำใหม่ เห็นไหมครับ โอเค กด อาร์ หนึ่ง ฮะ เพื่อเข้าโหมดต่อสู้ ไม่งั้นจะยิงไปต้นไม้ หลังจากนั้นก็ยิงกดสี่เหลี่ยมยิงตะขอ เห็นไหมครับ บอกให้กด R เพื่อ toggle ก็คือสลับ จากเรายิงที่ขาแต่เราสลับขึ้นไปที่หัวก็ได้ครับ เลือกเป้าใหม่ได้นะครับ จากนั้นก็กดสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ฟัน อันเนี้ยมันไม่ผ่าน ผมรู้ละ ผมลองทำให้ดูนะฮะ คือตอนนี้มันจะให้เราใช้ boost ด้วย X ก็คือ X มันก็จะพุ่งตัวเข้าไป ก็คือจะฟันได้แรงขึ้นนะฮะ อย่างนี้เลยนี่ ลองดูนะครับ เนี่ย ถ้าไม่กด X ก็ไม่ผ่าน ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับ เราเล่นแล้วก็ ยิงตะขอพุ่งแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมฟันเท่านั้นเองฮะ โหมดนี้มันต้องให้ใช้ X ด้วย ถ้าเรากด X มันก็จะผ่าน อ่า ต่อไปก็ต้อง X แล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ X เนี่ยมันมีผลนะครับ ตอนเล่นจริงอ่ะมันจะช่วยได้ฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอีกทีหนึ่ง คือบางทีเนี่ยเราล่อน ตอนนี้เราอยู่ในที่แจ้งใช่ไหมครับ มันไม่มีอะไรขวาง บางทีเราอยู่ในตึกเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ไอ้วิถีที่เราล่อนมันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ความแรงมันไม่พอต้องใช้ X ช่วย ส่วนอันนี้จะเป็นวิธีการ เข้าไปรับไอเทมจากเพื่อนๆนะครับ จากทีมนะครับ มันก็จะตั้งตัวอย่างให้เราจุดๆสีฟ้าๆนั่นก็คือทีมที่รอมอบไอเทมให้เราอยู่ ก็ไปตามจุดครับ อันนี้ผมว่าก็ basic basic นะฮะ กด รับแล้วตัวที่ให้ไอเทมมันก็จะไป เราก็พุ่งไปหามันตามจุดนั่นแหละครับ ตามที่มีรูปกระเป๋า อาจจะไม่ต้องรับทุกอันก็ได้นะครับ แต่เวลาเล่นในเกมเนี่ยไอ้พวกตัวอ๋อตอนนี้มันจะแนะนำให้เราเปลี่ยนอาวุธนะครับ ก็ใช้ปุ่มกากบาทนะครับ กดซ้ายขวาเพื่อเลือก กดขึ้นบนเพื่อเปลี่ยนมีเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้มันก็จะลองให้เราเปลี่ยนแก๊สดูนะฮะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะลองจอดสักนิด เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแก๊สดู แก๊สในเกมนี้มีจำกัดนะฮะ เลือกมาที่แก๊สแล้วกดขึ้นเพื่อใช้งาน เหมือนกันครับ <coughs> ขอโทษครับ จะแก๊สดาบหรือว่าระเบิดก็พวกไอเทมจะใช้ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับ ตอนนี้มันก็จะให้เราพบเห็นไหมครับ มันจะจำลองการต่อสู้จริงครับ ถ้ามีทีมอยู่ตรงไหนเราอาจจะไปรวมทีมแล้วระหว่างทางเราก็สามารถเก็บไอเทมได้นะฮะ ถ้าเราไม่เก็บในเวลาเล่นจริงในเกมเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะยืนรอฮะจนไอ้พวกไททันบริสุทธิ์ งงใช่ไหมอะไรคือไททันบริสุทธิ์ ต้องไปดูครับ ไททันบริสุทธิ์คือไททันที่ถูกสร้างอ่าคนที่กลายเป็นไททันแล้วก็แบบ จะไม่มีสติปัญญาครับ ก็คือจะรู้จักกินอย่างเดียวนะนั่นคือเด็กไททันบริสุทธิ์ ครับเห็นไหมครับ ระหว่างทางนี้จะเหมือน อ่าเหมือนในการเล่นจริงนะครับไอ้เวลาที่ขึ้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเหลืออีกสี่นาทีมันวงเล็บใช่ไหมครับว่า total สามสิบห้า ก็คือมีอ่าไททันทั้งหมดสามสิบห้าตัว ตอนแรกผมก็เป็นฮะนึกว่าต้องฆ่าให้หมด ไม่จำเป็นนะครับ เพียงแต่ตอนนี้มันมีไททันอยู่ใน map สามสิบห้า ตัวนะฮะก็เลยมีเพื่อนๆอยู่ตามจุดต่างๆ นี่มันเป็นไททันปลอมมันก็เลยไม่โจมตี แต่ถ้าเราเล่นจริงเนี่ยพวกไททันพวกนี้มันจะโจมตีตัวที่อยู่ใกล้ๆ บางทีตัวที่รอจ่ายไอเทมให้เราก็จะตายเราต้อง save เพื่อน แล้วก็ทำภารกิจอะไรประมาณนี้ครับ ผมว่าเกมนี้ง่ายสนุกแล้วก็อนิเมะเด็ดมากครับ อยากให้ไปดูตอนนี้ episode สี่ก็คืออวสานละจบไปแล้วนะครับ ใน Netflix ก็มีฉายอยู่ครับตอนนี้ ไปดูได้เลย แล้วผมว่าเพื่อนๆน่าจะหาที่ดูได้ครับ ถึงใครจะไม่ได้เป็นสมาชิก Netflix กันนะฮะ mission นี้ก็ผ่านไปแค่นี้นึงครับ มันจะงงตอนแรกก็คือตอนที่เราจะต้องไปตีไอ้หุ่นไม้นะครับ ต้องกดตามมันนะ นะแอรินก็เหนื่อยนะครับ ก็กดข้ามครับ พวกพวกที่เป็น cutscene ผมจะ skip นะฮะ chapter หนึ่งก็คือด่านแรก อันนี้ก็ยังง่ายอยู่ครับ มันก็จะเหมือนให้เราทดสอบไอ้ที่เราฝึกมาทั้งหมดอาจจะเป็นแบบ ไททันเด็กๆครับกระจอกนะฮะ เดี๋ยวผมกดข้ามไปเลย ช่วงแรกเราจะได้เล่นเกือบทุกตัวครับ เราจะได้เป็นอีเลนก่อนนะฮะ จากนั้นก็จะได้เล่นเป็นหัวหน้ารีวาย เนี่ยก็จะเป็น ไททันตัวพื้นๆนะฮะ ก็กดตามเนี้ยครับ คือจริงถ้าเราจะกดแบบลัดๆนะครับ ก็โคเข้าโหมดต่อสู้ ยิงตะขอแล้วก็ดึงตะขอแล้วก็กดสามเหลี่ยมฟันเลยก็ได้ครับ แต่พอเราเล่นจริงเนี่ยบางทีมันจะติดตึกติดอะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องใช้การพุ่งเข้าช่วย และการ move หรือเคลื่อนที่นะครับด้วย L เนี่ยมีประโยชน์นะ คือถ้าเราไปตีไททันตรงๆเนี่ย พุ่งเข้าไปข้างหน้าเนี่ย เราจะถูกมันจับ แล้วก็กินได้นะฮะ <coughs> ขอโทษนะ เราอาจจะถูกมันจับ เพราะฉะนั้นเราต้องล่อนหาตำแหน่งที่อยู่ด้านหลังหรือด้านข้างที่มันจะ โจมตีเราไม่ได้อะครับ ด่านแรกนี่อย่าถือว่าเป็นด่านเลยครับ เพราะมันก็จะมีแค่ ไททันขนาดต่างๆ เล็กกลางใหญ่มาให้เราลอง อันนี้คือไททันมหึมา อยากรู้ต้องไปดูครับ <coughs> โอ้ขอโทษครับ เวลาอัดอะไรนี่ชอบไอจังเลย โอเค ถ้าตามเนื้อเรื่องไททันมหึมาก็จะเป็นหนึ่งในไส้ศึกที่มาจากเมืองมาเลครับ ไม่ใช่มาเลเซียนะฮะ เมืองในเกมเมืองศัตรูนี่แหละ ตอนนี้ถ้าเราขึ้นสีฟ้ามันจะเป็นภาพ slow คือเราจะถูกจับนะครับ เราสามารถกด X เพื่อพุ่งหนีก็ได้นะครับ L เลือกทิศทางกดหรือกดพุ่งอย่างเดียวก็ได้ครับ ถ้าถูกจับก็กดสามเหลี่ยมเพื่อตีก็ได้ครับ ก่อนที่มันจะกินเรานะฮะ ถ้าเป็นภาพ slow สีฟ้าง่ายๆครับ กด X พุ่งเลยครับ แล้วก็เลือกทิศทาง ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้มันก็เหมือนจะทดสอบให้เราใช้ไอ้เหมือนที่เราตอนฝึกซ้อมมาทั้งหมดอะไม่ค่อยมีอะไรฮะ อันนี้ผมว่าเล่นจริงนะ ด่านแรกนี่มันแบบ ช่วยเราเลยครับ ปล่อยไททันตัวเล็กๆมาทีละตัว เล็กกลางใหญ่ให้เราลอง ถ้าใครเคยดูจะรู้ใช่ไหมครับ ไททันต้องฟันไททอยนะมันถึงจะตาย ฟันแขนขามันไม่ตาย เดี๋ยวมันฟื้นฟูได้นะ เพราะตรงไททอยจะเป็นก้านสมอง ถ้าฟันตรงนั้นทีเดียวตายนะครับ ก็จะมีไททันอย่างนี้ครับ จะมี Large Titan ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มาให้เราได้ลองในด่านแรก ด่านแรกนี่ง่ายครับ ก็แค่ ตีมัน ฆ่ามันให้ได้ครับ เห็นตรงข้อศอกมันไหมครับ มันจะมี item อยู่นะฮะ มันจะมี material อยู่ เราถ้าเกิดเราต้องการไปอัปเกรดอาวุธ อุปกรณ์ต่างๆ เราสามารถตีตำแหน่งพวกนั้นได้ครับ ไม่ต้องเก็บนะตีเสร็จ ถ้าเรามันขาดแล้วเราก็ได้ละ พอเราผ่านเกมมันก็จะอยู่ในกระเป๋าของเรานะฮะ วิธีเก็บ item เพื่อไปอัปเกรดก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ลองดู แต่ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกตัวนะฮะ เล่นจริง เกือบไม่ทันบางทีก็มี item แบบเกลือๆก็มีครับ กระจอกสุ่มไปนะครับ สังเกตถ้าตัวโหดๆจะได้ item ดีหน่อยนะฮะ ถ้าเราอยากปิดเกมก็เลือกฟันคอมันฮะ เนี่ยมันก็พุ่ง นี่มีที่เข่าด้วย เอาดีไม่เอา อ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็ลองใช้เหมือนที่ก็ toggle คือผมล็อกที่คอแล้วก็เลื่อน R มาอยู่ที่หัวเข่านะครับ เพื่อจะเก็บ item ตอนนี้ก็ปิดเกมเลยฟันคอมัน จบไปครับ ไอ้ตรงนี้ง่ายฮะ พอเล่นจริงนะครับ เกมนี้ผมบอกเลยเราจะมาใช้แก๊สพร่ำเพรื่อก็ไม่ได้มันก็มีจำกัดนะฮะ เพราะหลังๆมันต้องค่อนข้างจะต้องใช้สมองวางแผนพอสมควรเลย หายไปนานก็ติดเกมนี้เล่นแล้วติดครับ สนุกแล้วผมดูเรื่องนี้ด้วย นอกจากอาวุธที่ใช้ได้จะมีพวกฐานป้อมปืนใหญ่กับดักด้วยนะ ผมไม่บอกหมดนะฮะ คือจริงๆพอดีมีเพื่อนหลายคนบอกว่ามันเล่นยากจังเลย ผมว่าเกมที่สนุกไม่อยากให้คิดว่ามันยากครับ ผมว่ายากเพราะเล่นไม่เป็นหรือไม่เข้าใจอาจจะไม่เคยดูอะฮะ มันยังมีเราล่อมันไปที่กับดักก็ได้ ถ้าเจอพวกตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กก็แล้วแต่ครับ ถ้าเราเจอป้อมปืนเราสามารถใช้ปืนใหญ่ยิงมันได้นะฮะ ปืนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ พอมันมีออร่าขึ้นรอบๆก็ใช้งานได้เนี่ยครับ ก็วิ่งเข้าไปเลยฮะ ก็กดวงกลมแล้วก็สามารถ จะควบคุมปืนใหญ่ได้ กระสุนก็มีจำกัดเหมือนกันนะครับ เนื่องจากด่านนี้เป็นด่านแรกมันเลยให้ infinity กระสุนฮะ ก็ยิงตามเป้านั่นแหละครับ ไม่ต้องเป๊ะมากนะ เอาแบบแค่โดนก็พอครับ เพราะเราแค่สกัดมัน คือค่าพลังตัวใหญ่ๆยิงทีเดียวมันไม่ตายอยู่แล้วฮะ เราก็จะง้างมือตบ เราก็ต้องไปยิงที่แขน มันจะขึ้นเป้าฮะ ยิงตรงนั้นก็คือสกัดการโจมตีของมัน เลื่อน แอล อาร์ แล้วกดสามเหลี่ยมยิงมีแค่นั้นฮะ ช่วงแรกอาจจะง่ายครับ หลังๆไม่ง่ายครับ มันจะมาหลายตัวหลายด้านนะฮะ และไททันคือมาไม่ได้กระจอกอย่างนี้หรอกครับ ไอ้นี่มันแค่ให้เราทดสอบเฉยๆนะฮะ โอเค ก็ basic เบื้องต้นเป็นแค่นี้ครับ เคลื่อนที่ก็รู้ละ มีแค่ L เลือกทิศทางสี่เหลี่ยมยิงตะขอ X เพื่อ boost คราวนี้ลองเล่นจริงเป็นโหมดที่เล่นจริงๆ ดู map เห็นไหมครับ ถ้าเกิดมีควันสีแดงก็คือมีทีมหรือเพื่อนที่ตกอยู่ในอันตรายแล้วต้องรีบไปช่วยฮะ ไปช้าเพื่อนก็ตายนะครับ อาจจะข้ามไม่ช่วยก็ได้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฮะ หมายถึงมันก็จะมีแรง นี่คือการเก็บเพื่อนร่วมทีม ก็มีคลาสอยู่เห็นไหมครับ กดวงกลมก็จะเข้าทีม นี่เป็นคลาส C มันก็จะไม่ค่อยเก่งนะ ตามระดับครับ S เก่งสุด A B C ไล่ลงมานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เจอทีมก็เก็บไปก่อนนะ ชวนเข้าทีมไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราเจอตัวที่ดีกว่าเราเปลี่ยนได้เลยนะฮะ ชวนตัวใหม่มันก็ให้เลือกว่าจะตัวไหนออก อันนี้ง่ายๆฮะ มีทีมมันก็จะช่วยเราโจมตีช่วยเราป้องกันอะไรดีกว่านะครับ อย่างการเล่นก็อย่างเงี้ยครับ ก็คือจะเราจะไม่เอาทีมก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าเราเจ๋งพอ แต่ผมเอาฮะ มันช่วยได้นะครับ คลาส C ก็ไปก่อนครับ กระจอกก็ช่างมาเห็นคลาส B ไหม นี่เห็น B แล้วก็กด พอลิงก์ก็คือเข้าร่วมเป็นทีมเดียวกันแล้วนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวมันก็จะมีพวกอีเวนต์ต่างๆ มีเหตุการณ์นั่นแหละครับ ก็ลองดูเดี๋ยวสภาพก็จะขึ้นมา เนี่ยถ้ามีสีฟ้า อ่า สีเหลืองๆขึ้นเมื่อกี้แปลว่ามันเจอไททันละ เราต้องสลับเป็นโหมดโจมตีโดยกด อาร์ หนึ่ง นะครับ โห แรกๆผมเล่นนะ ไม่รู้จะโจมตีนั่นบินไปไหนก็ไม่รู้ฮะ แรกๆคือพูดง่ายเจอไททันกด อาร์ หนึ่ง เข้าโหมดโจมตีก่อนเลยครับ จากนั้นก็ยิงตะขอด้วยสี่เหลี่ยม ดึงตะขออีกทีเพื่อพุ่งเข้าไปแล้วก็กดสามเหลี่ยมฟันมีแค่นั้นเองฮะ basic ส่วนไอ้เรื่องการจะ move หรือว่าจะกด X เพื่อเพิ่มแรงตีก็แล้วแต่เราเลยนะฮะ มันจะประสานกันนะครับ พอเราเล่นไปเนี่ยเราสามารถอัปเกรดไอเทมได้นะฮะ อย่างดาบผมก็ใช้ดาบแรงละ ตัวเกียร์ก็คือตัวยิงนะครับ ถ้าเราซื้ออย่างแรงๆ ถึงระยะสั้นกว่ามันก็ดึงได้แรงนะครับ ถ้ามันแรงไม่พอเราถึงจะใช้ตัว X คือแก๊สเข้าช่วยนะฮะ สนุกดีเนี่ยผมก็เจอระดับ B อีกตัวละก็จะชวนมาร่วมทีมอามิน อามินนี่เป็นตัวหลักในเรื่องนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องหามาดูเรื่องนี้สนุกจริงๆฮะ Attack on Titan ค่อนข้างจะ dark เลยครับ ถึงจะไม่ dark เท่าไอ้พวกอ่า Berserk แต่ก็เนื้อหาค่อนข้างจะอ่าเจอละเจอพลุเนี่ยคือขอความช่วยเหลือนะครับ Smoke Signal ก็คือมีคนขอละ ถ้าเขียวนี่ก็ยังไม่วิกฤตนัก มันจะมีเหลืองมีแดงมีม่วง เราก็ต้องรีบไปช่วยถ้าไปช่วยได้นะฮะ นี่เป็นภารกิจย่อยๆเนี่ย ระหว่างทางผมก็ไม่สนใจ ผมจะไปช่วยทหารในกองทัพก่อนนะครับ ถ้าเรามาช้าคนนี้อาจจะถูกกิน ถ้าสีเขียวด้วยเขาก็ยังหลบได้อยู่ครับ ก็ผมก็เผด็จศึกไปเลยนะฮะตัดคอเลยเพราะนี่เป็นตัวกระจอก แรกๆก็ไม่รู้หรอกครับเล่นไปสักพักหนึ่งละถึงรู้ละอาจจะไม่ต้องเก็บทุกตัวทหารก็อาจจะไม่ต้องช่วยทุกตัวนะครับเห็นพวกที่เขียนว่าเดทไหมครับคือพวกนั้นเขาตายมันเป็นตัวที่ถือกระเป๋าครับรอมอบไอเทมอยู่นะฮะระหว่างทางถ้าเราเจอเราก็รับเขาจะได้บินไปหรือไม่ครับถ้าเห็นมันถูกโจมตีอยู่เข้าไปช่วยได้นะครับพวกนั้นไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องนะแต่ก็จะเกี่ยวกับแรงที่เราได้ เนี่ยครับถ้ามันมีต้นไม้อะไรติดเงี้ยเราเข้าไปมันก็ไม่ได้ก็ต้องบินอ้อมนี่คือความสำคัญของตัว move อะครับ อันนี้ผมไปแบบคร่าวๆนะตัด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 ไปเลยหลังๆเนี่ยเราเล่นออกไปนอกเมืองมันไม่มีตึกอะเราไม่สามารถยิงตะขอได้ครับต้องขี่ม้านะครับก็ซื้อม้าอัพม้าอะไรได้ก็เนี่ย มันดูโรคจิตมากเลยไอ้ไททันนี่ผมว่ามันเป็นความทุเรศที่มีเสน่ห์นะคนออกแบบอนิเมะเรื่องนี้นี่ผมว่าสุดยอดเลยฮะ พวกนี้คือไททันบริสุทธิ์ครับคือคนที่ถูกทำให้เป็นไททันคือไม่มีสติปัญญาไม่รู้ภาษามนุษย์พูดไม่ได้กินเป็นอย่างเดียวครับ ไอ้พวกไซเล็กมันจะวิ่งเร็วแล้วบางทีก็ตียากหน่อยนึงมันชอบมุดใต้ต้นมงต้นไม้ คือพอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีหลายโหมดนะฮะโหมดบางอย่างเนี่ยพอเราเล่นไปเช่นโหมดที่ไปช่วยนักเรียนฝึกหัดหรือทหารใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับหรือไปแก้ อ่าวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แรงเพิ่มอ่าคือพอมีระดับเพิ่มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสามารถใช้แบบบูทสองชั้นได้ปกติเราจะยิงบูทได้ครั้งเดียวใช่ไหมครับถ้าเจอของตกแบบนี้จาก คนที่ตายแล้วเราเก็บได้นะครับเข้าไปกดวงกลมก็จะสามารถเก็บไอเทมของเขาได้นะฮะจะบอกบนแผนที่ด้วย ตอนนี้ผมเจอ เครื่องหมายตกใจแล้วสีเขียวก็ไปเลยครับมันก็จะบอกระยะทาง เราสามารถถ้าเราล่อนอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เสียแก๊สนะครับแก๊สใช้ตอนที่กด X พุ่งเท่านั้นเอง คือด่านนี้มันยังเป็นด่านแรกๆนะมันจะง่ายด่านหลังๆเนี่ยโหไททันออกมาคนละมุมเมืองเลยครับอาจจะต้องใช้บูทใช้อะไรช่วยเยอะ ถ้าใครใช้ไฟล์ที่ผมเป็นคนหาให้นะครับมันจะมาพร้อม ดี แอล ซี เราก็สามารถซื้อ อ่า มันมี ดี แอล ซี ที่เป็นดาบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยครับจะแรงมากเนี่ยฮะพอจบด่านมันก็จะให้แรงของเราเป็นแรง S อ่า subject ก็คือเป็นแรง B ก็รวมๆแล้วได้แรง A นะครับเนี่ยก็ขึ้นมาเลเวลนึงอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นด้านบนจะเป็น clear reward คือยังไงก็ได้อยู่แล้วครับด้านล่างก็จะเป็น body part ก็คือที่ได้จากไททันนะฮะด้านบนได้จากการผ่านด่าน โอเควิธีเล่นก็ไม่ได้มีอะไรยากครับเวลาอยู่ในเมืองก็จะไปคุยกับเพื่อนเหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วๆไปฮะ ฮันจี้ ไม่อยาก spoil ตอนจบฮันจี้ก็ตายเหมือนกันนะฮะ นะครับเราก็ไปคุยแค่นี้ครับก็เจอเพื่อนที่มีดาวอยู่บนหัวก็คือมันไม่มีก็คุยได้แต่ถ้ามีเนี่ยแปลว่าเราคุยไปแล้วพวก เอ็น พี ซี ในเกมก็จะมีอยู่ไม่เยอะเกมนี้เขาเน้นให้เล่นนะฮะตัวนี้ก็จะอัปเกรดแล้วก็ขายพวกอาวุธนะฮะอาวุธหรือเครื่องมือทุกอย่างอาวุธนะดาบนะครับเราก็เลือก ดูช่องด้านขวาถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันก็คือ คุณภาพต่ำลงถ้าสีฟ้าก็คืออัพขึ้นก็เลือกแบบที่เราต้องการนะฮะพอดีผมซื้อดาบที่ดีมาแล้วแหละ ก็เลยไม่ซีเรียสมันมันมันก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นแดงนะฮะเราใช้กด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เพื่อเลื่อนไปอัปเกรดอาวุธอย่างอื่นได้นะฮะ ช่องแรกก็จะเป็นดาบ อันที่สองจะเป็น training อ่า scrap board ก็คือไอตัวที่ ยิงล่อนไปนั่นแหละครับ นะครับ เราก็ลองเลือกดู อันที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำกับสมมุติเราซื้อตอนแรกเราอาจจะยังไม่มีเงินเยอะใช่ไหมครับ เราซื้อของที่ low grade หน่อย แต่พอใช้ไปเราสามารถเอาอันเก่าเนี่ยมาอัปเกรดอันใหม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ เหมือนกันครับ แล้วก็ดูอันที่มัน สีฟ้านะครับ ถ้าซื้ออันสีฟ้าก็แปลว่าพลังมันเพิ่มขึ้น ถ้ามีติ๊กถูกข้างบนแปลว่ามันมีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้บอก แบบเร็วๆนะฮะ เพราะผมว่าเพื่อนๆเล่นเกมมาขนาดนี้เป็นอยู่แล้ว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ซื้อขายพวก material นะฮะ material ถ้าข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรด material นะฮะ สังเกตไหมครับเงินตอนนี้ผมมีอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน พอเราอัปเกรดไปเงินจะลดนะฮะ ช่องนี้ไม่ใช่ขายเป็นการอัปเกรด material เพื่อ เอาไปใช้ตีอาวุธ หรือว่าไปเพิ่มความสามารถหรือให้เป็น material ที่ดีขึ้นเพื่อไปซื้อ ของที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนถ้าเราจะขายมันจะอยู่ช่อง cash in cash in นี่คือขายทิ้งออกไปครับ คือบางอย่างไอ้พวกของที่คุณภาพต่ำโห มันได้อย่างเยอะฮะ ขายทิ้งเอาเงินดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เอ็น พี ซี ในเกมส่วนตัวนี้ตัวที่เป็นเหมือนหนังสือพิมพ์เนี่ย มันจะเป็นพวกอ่า mission ย่อยๆครับ เป็น sub mission ก็คือไปช่วยเด็กหรือว่าอ่าไม่ใช่ตัวทีไม่ใช่ไปช่วยเด็ก ไปช่วยพวกทหารใหม่หรือไปช่วยฝึกหัดหรือไปช่วยปราบไททันในพื้นที่จะเป็นไม่ใช่เนื้อเรื่องหลัก แต่พวกนี้จะทำให้เราได้อัปเกรดพวก skill นะครับ ไอตัวที่เป็นหนังสือพิมพ์เนี่ยพูดง่ายเล่นแล้วจะอัปเกรด skill ของเรานะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ต้องเล่นให้ดูเนาะก็ให้รู้ไว้ว่าไอ้หนังสือพิมพ์เนี่ยอัปเกรด skill ส่วนตัวที่เป็นไอ้หน้าตาแบบเนี้ยไอ้ถือคล้ายๆโล่อย่างเงี้ยนะครับ เราจะสามารถย้อนกลับไปเล่นด่านที่เราเคยเล่นแล้วเห็นไหมครับพวกนี้เคลียร์คือผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ แต่มันจะมี rank A rank B เราสามารถกลับมาเก็บ rank หรือเก็บ item ได้นะฮะ ส่วนตัวที่จะเป็น mission หลักก็คือตัวที่เป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงพวกนี้เราก็เข้าไปคุยเลยฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมัน ไม่ใช่ถ้าเกิดมาถ้าเกิดเราพร้อมจะเล่นเราก็เลือกข้อแรกครับก็เดตก็คือข้อที่มีตกใจเราก็จะเข้า mission เลยนะครับ ข้อล่างก็ยังก่อนเพื่ออาจจะมาเตรียมของหรือว่าอัปเกรดอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกมเนี้ยหลังๆต้องใช้สมอง เยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แบบสักแต่ว่าตีแค่นี้ก็น่าจะเล่นกันได้เนาะ ก็คงจบแค่นี้แหละครับ ผมว่าเกมสนุกครับ อย่าได้พลาดอนิเมะต้องไปดูนะฮะ ดูให้ได้ ดีจริงๆ มันมี live action ที่เป็นคนเล่นด้วยนะฮะ ก็ลองดูครับ ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยว inbox มาคุยกัน ไม่ต้อง inbox หรอกก็ตรงช่อง ที่พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวหาลิงก์ให้ สนุกครับ อย่าพลาดเลยฮะ นอกจากเราได้เล่นเกมสนุกอนิเมะสนุกเกมเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยถ้าเรารู้เนื้อเรื่องเราจะเวลาเล่นเนี่ย ตัวเราจะเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ เพราะเราเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ แล้วมันจะสนุกครับ ไม่ใช่แบบแค่เล่นๆไป ความสนุกมันเหลือแค่หนึ่งในสามอะถ้ารู้เนื้อเรื่องด้วยเรารู้ว่ามันต้องทำอะไรเป็นมายังไงความสำคัญของการเล่นมันมี แล้วก็จะสนุกมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำ mod ไอ้นี้ให้ละทำไว้แล้วล่ะครับ mod ไอ้ตัว จี ที เอ ห้า นะครับ mod แบบง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ mod แบบง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ